ดีค่ะ มาค่ะ วันนี้แกงส้มผักรวม แกงส้มผักรวมนะ นี่เราใช้เครื่องแกงใต้นะคะ เครื่องแกงใต้แต่เรามาผสมนิดนึง ปั่นเพิ่มนิดนึงก็มาใช้หอมแดงเพิ่มหอมแดงแล้วน้ำมะขามเปียกแล้วน้ำตาลทรายนะคะ ลองเราปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ นี่เวลาปั่นใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ ก็รสชาติก็จะ เค็มๆเปรี้ยวๆนะคะ หอมๆนะแต่หอมแต่ผักนี่ก็เยอะนะคะ เป็นแกงส้มปลากระป๋องนะ นี่ใส่อันนี้ด้วยนะ เพิ่มความเปรี้ยวนี่จิ๊ดจ๊าดเขาเรียกอะไรส้มควาย <laughs> นี่ ที่เขาใช้เพิ่มความเปรี้ยวนะของใต้ นี่ ผักมีทั้งหมดกี่อย่างเนาะมีดอกแค มีมะละกอ มีมะเขือมะเขือได้นะคะหน่อไม้ดอง แล้วก็ ถั่วฝักยาวค่ะ อย่างละน้อยละน้อยนะ แต่ที่เยอะก็สุดก็เป็นมะละกอเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ชิมออกมาแล้วรสชาติพอดีเราค่ะเปรี้ยวๆเค็มๆค่ะ อร่อยค่ะหอมๆนี่ เดี๋ยวกินเนาะ เที่ยงแล้วใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ